สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำ Egg roll นะคะ หรือว่าปอเปี๊ยะทอดแบบมังสวิรัติกันนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากค่ะ ต้นตำรับปอเปี๊ยะทอดนี่ก็จะเป็นอาหารเวียดนามนะคะทุกคน ทางเวียดนามเขาจะเรียกว่า Egg roll นะคะ ถ้าเกิดเป็นปอเปี๊ยะหรือว่า spring roll เนี่ย มันจะเป็นแบบแผ่นแป้งขาวๆนะคะ แล้วเขาห่อผักแล้วก็นำมาทอดเนาะ อันนี้คือชื่อทางภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันนะคะ เพราะว่าเรามีเพื่อนชาวเวียดนามนะคะ เขาบอกว่าแบบนี้เรียกว่า Egg roll นะคะ ไม่ใช่ spring roll เนาะ แต่ว่าเราก็ติดปากเรียก spring roll นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะทำอาหารไปที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเรียนภาษาก่อนจะจบเทอมนะคะ 1 เทอม คุณครูเขาก็จะให้นำอาหารจากที่บ้านนี่นะคะ ไปรับประทานร่วมกันนะคะ วันนี้เราก็เลยทำ spring roll หรือว่า Egg roll นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งสูตรแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ เราได้เคยทำไว้แล้วนะคะ ถึง 2 คลิปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์วิธีทำให้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกระหล่ำปลีนะคะ วันนี้เราใช้ 1 หัวย่อมๆนะคะ เพราะว่าจะทำเยอะเลยนะคะทุกคน ประมาณเกือบ 100 ชิ้นน่ะ แล้วก็แครอทนะคะ นำแครอทแล้วก็กระหล่ำปลีเนี่ยมาขูดฝอยนะคะ ตามจำนวนที่ต้องการ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ปริมาณที่เราจะทำเนาะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าเราจะทำแบบสดนะคะ คือไส้สด คือไม่นำไส้ไปผัดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มันเยิ้ม สูตรนี้เป็นสูตรของร้านอาหารในแคนาดานะคะทุกคน คุณแม่ของเพื่อนของเรานะคะ เขาแนะนำสูตรนี้ ไส้มันจะไม่มันเยิ้มนะคะ มันจะแห้งแล้วก็มันจะกรอบนานด้วยค่ะ มันจะทำให้เราไม่เลี่ยนนั่นเองเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำลักษณะเหมือนการทำผักดองนะคะ คือขยำขยำขยำให้นิ่มดีเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะบีบน้ำออกให้แห้งสนิทนะคะ แล้วก็เวลาเรานำไปทอดเนี่ย มันก็จะสุกเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะนำวุ้นเส้นแห้งเนี่ยมาแช่น้ำพักไว้นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมหรือว่าเห็ดชิตาเกะด้วยนะคะ แช่น้ำให้นิ่มดีเลยนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะนำเห็ดหอมเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ ใครจะใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ เห็ดหอมสามารถข้ามไปได้ค่ะ แล้วก็ผักที่เราพักไว้ก็นิ่มดีแล้วนะคะ เราก็จะบีบน้ำออกแบบนี้นะคะ นำไปใส่ชามผสมแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันแล้วนะคะ ใส่เห็ดหอมที่หั่นไว้ลงไปค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำนะคะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ในวิดีโอเนี้ยตอนแรกไม่ได้หั่นนะคะ แต่ว่าพอทำไปทำมา โอ้ มันยาวเกินนะคะทุกคน เราก็ใช้กรรไกรตัดตัดตัดนะคะ ประมาณ 1 นิ้วค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปอเปี๊ยะนี่ก็นานๆจะทำทีนะคะ บางทีมันก็จำไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันมีสูตรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เวลาจะทำก็สามารถเซฟคลิปไว้ได้นะคะ เวลาจะทำก็จะได้หาเจอเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอย่างดีประมาณแบบนี้นะคะ ปอเปี๊ยะทอดแบบมังสวิรัตินี่นะคะ สามารถรับประทานได้แบบง่ายๆเนาะ บางทีบางคนเขาไม่ทานเนื้อหรือว่าไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เขาก็สามารถรับประทานอาหารที่เราทำไปได้ หลังจากนั้นเราก็จะนำแผ่นปอเปี๊ยะที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เป็นปอเปี๊ยะแบบแช่แข็งค่ะ พักไว้ให้นิ่มในถุงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดึงออกเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็ใส่ไส้แล้วก็ห่อไปนะคะ วิธีห่อเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทุกคนเป็นวิธีห่อที่แน่นแล้วก็ดีมาก วันนี้ได้แผ่นปอเปี๊ยะแบบแผ่นเล็กมานะคะ มันค่อนข้างจะห่อใส่ไส้แบบเยอะเกินไป มันก็จะห่อยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแผ่นปอเปี๊ยะใหญ่มา มันก็จะห่อง่ายกว่านี้ค่ะ ม้วนๆเข้าไปนะคะ แล้วก็พับซ้าย แล้วก็ม้วนต่อ แล้วก็ค่อยพับขวานะคะ แล้วก็ม้วน แล้วก็สำหรับกาวที่ทาเราใช้เป็นแป้งข้าวโพดผสมน้ำร้อนนะคะ ทามันจะได้ติดกันเป็นอย่างดีนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ วุ้นเส้นตอนแรกไม่ได้ตัดเนาะ มันก็จะยาวเกะกะนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนหลังเราก็ตัดแล้วนะคะ ประมาณ 1 นิ้วอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะ แล้วก็เคล็ดลับการทอดปอเปี๊ยะของเรานะคะ พอห่อปอเปี๊ยะเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ให้นำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ คือแช่แข็งนั่นเองนะคะ ให้แข็งเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในคลิปนี้เราทำตอนกลางคืนนะคะ แล้วเราทอดในตอนเช้า ตอนเช้ามันก็จะแข็ง เวลาปอเปี๊ยะที่เราแข็งเนี่ย มันจะทำให้ทอดง่ายแล้วก็กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ ห่อเสร็จเราจะไม่ได้ทอดในทันทีนะคะ ห่อเสร็จนำไปแช่แข็งให้เขาแข็งตัวก่อน อันนี้คือการแช่แข็งแล้วนะคะ ทุกคน มันก็จะแข็งโป๊กเลยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มันจะเหลืองสวยงามมากเลยนะคะ แล้วมันก็จะกรอบมากๆค่ะ แค่นี้เองนะคะ ปอเปี๊ยะที่เราทำในวันนี้ที่เราทำไปโรงเรียนให้เพื่อนๆทานกันเนาะ และเพื่อนๆที่ได้ทานปอเปี๊ยะสูตรนี้กันนะคะ โอ้โห เขาบอกว่าอร่อยแล้วก็ทุกคนติดใจนะคะ เราทำไปถาดหนึ่งนะคะ 100 กว่าชิ้น หมดเกลี้ยงเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ปอเปี๊ยะสูตรนี้ทำง่าย รับรองว่าอร่อยติดใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ